Hi guys, my name is Wipawan Hongyim. You can call me Teacher Pla. Today we will study Thai subject about writing and reading abbreviations. สวัสดีค่ะ student มาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทย ใน topic การเขียนและการอ่านอักษรย่อ ซึ่งอักษรย่อนะคะ teacher ก็จะแบ่งคลิปออกเป็น 3 คลิปนั่นเองนะคะ นี่คือ EP ที่ 1สำหรับ EP ที่ 1 teacher ก็มี vocabulary มาฝาก student นะคะ five word. Repeat after me. Are you ready? Okay. Number one, abbreviations. Spell ค่ะ A B B R E V I A T I O N S abbreviations อักษรย่อ Number two, writing. W R I T I N G writing การเขียน Number three, reading. R E A D I N G reading การอ่าน Number four, consonant. C O N S O N A N T consonant พยัญชนะ Number five, dot. D O T dot จุด Student คะเคยเห็นคำเหล่านี้ไหมคะ อักษรเหล่านี้เราเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไร รู้ไหมคะ จะสังเกตเห็นง่าย ๆว่า อักษรเหล่านี้นะคะจะมีแค่ตัวอักษรนะคะ ไม่มีสระเลยเห็นไหมคะ และที่สำคัญคือจะมีเครื่องหมายอะไรคะ อยู่กำกับไว้ด้วยเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายจุดนั่นเองนะคะ แล้วเครื่องหมายจุดเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องหมายวรรคตอนอะไรคะมาดูกันนะคะคำเหล่านี้ที่ student ได้เห็นนะคะ นั่นแหละเขาเรียกว่าตัวอักษรย่อนั่นเองนะคะ อักษรย่อหมายถึงอะไร อักษรย่อก็คือเป็นตัวอักษรที่ใช้เขียนทำให้คำนั้นสั้นลงนะคะเวลาเขียนอักษรย่อนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายมหัพภาคหรือเครื่องหมายจุดนะคะกำกับตัวอักษรย่อทุกครั้งนั่นเองนะคะค่ะตัวอักษรย่อนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในการช่วยประหยัดเวลาในการเขียนนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังประหยัดเนื้อที่ในการเขียนด้วยเช่นเดียวกันค่ะอักษรย่อนะคะ เราก็จะมารู้หลักการเขียนอักษรย่อ เมื่อรู้หลักการเขียนแล้วเราก็ต้องรู้หลักการอ่านด้วยนะคะ ฉะนั้นมาดูหลักการเขียนกันก่อน หลักเกณฑ์ในการเขียนอักษรย่อนะคะ ก็จะมีอยู่ 5 ข้อ 1 คือ การเขียนอักษรย่อนะคะ ให้ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกเขียน นะคะ ข้อ 2 เนี่ย ถ้าพยัญชนะตัวแรกของคำนั้นนะคะ เป็นหอนำ เช่น หอนำยอ หอนำนอ หอนำลอ ให้ใช้ตัวอักษร ให้ใช้พยางค์ sorry ค่ะ ให้ใช้ตัวพยัญชนะที่อยู่ถัดไปจากหอหีบมาเป็น อักษรย่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษารายละเอียดต่ออีกทีหนึ่ง ข้อที่ 3 ก็คือ คำที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ เป็นอักษรนำที่ไม่ใช่หอนำนะคะ หรือคำที่ควบกล้ำเนี่ย เราจะใช้อักษรที่อยู่ตัวหน้าสุดเลยนะคะ ให้มาเป็น อักษรย่อค่ะ ต่อไปข้อ 4 คือให้เวลาเขียนอักษรย่อนะคะ เราจะต้องเว้นวรรคด้านหน้า และเว้นวรรคด้านหลังด้วยนะคะ เราจะไม่เขียนข้อความติดกันนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เมื่อมีตัว อักษรย่อนะคะ มาอยู่ชิดติดกัน เราจะไม่เขียนชิดติดกันนะคะ เราจะต้องเว้นวรรคก่อน นะคะ ต่อไปนะคะ มาดู ลงรายละเอียดกันดีกว่าว่าหลักเกณฑ์ในการเขียนอักษรย่อนะคะ ที่มีอยู่ 5 ข้อน่ะ เรามาดูรายละเอียดข้อที่ 1 กันนะคะว่า ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกเป็นตัวย่อ นั้นนะทำอย่างไรนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 ก็คือถ้า เป็นคำเดียวนะคะ แต่ว่ามีหลายพยางค์เราก็ต้องใช้คำหน้า ตัวอักษรนั้นนะคะ มาเป็นอักษรย่อได้เลย example ยกตัวอย่างคำว่าเมตรนะคะ เห็นไหมคะ จะใช้มอม้าเป็นอักษรย่อค่ะ มอม้าจุดค่ะ ต่อไปคำว่าตำบลนะคะ ใช้ตัวเต่าตัวแรกนะ พยางค์แรก ตัวอักษรแรกนะคะ เป็นตัวย่อได้เลยนะคะ กลายเป็นต่อเต่าจุด ต่อไปค่ะคำว่าจังหวัดใช้จอจานตัวเดียวนะคะ คำว่านาฬิกาค่ะ ใช้นอหนูจุดค่ะคำว่าศาสตราจารย์นะคะ ใช้ต่อศาลาจุดค่ะ เป็นตัวย่อนั่นเองนะคะ next ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือในกรณีที่ 2 นะคะ ก็คือเมื่อถ้าทำเป็นแบบเหมือนกรณีแรกแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอักษรซ้ำกันบ้าง เกิดความสับสนกันบ้างนะคะ เขาก็เลยอนุโลมให้ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกหรือคำแรกนะคะ เอามาเป็นตัวอักษรย่อร่วมด้วยกับตัวหน้านะคะ นั่นก็คือ example sorry ค่ะ ยกตัวอย่างคำว่าตำรวจนะคะ ถ้าใช้ต่อเต่าจุดตัวเดียวเนี่ย ก็จะไปซ้ำกับคำว่าตำบลนะคะ เขาก็เลยให้ใช้รอเรือ เอามาคู่กันได้นะคะ กลายเป็นอักษรย่อเป็นตอเต่ารอเรือจุดค่ะ ต่อไปคำว่าเด็กชายนะคะ เด็กชายก็จะไม่ใช้ดอเด็กตัวเดียว ใช้อักษรใช้ 2 ตัวนะคะ คือดอเด็กจุดชอช้างจุดค่ะ ต่อไปคำว่านักเรียนค่ะ นักเรียนใช้นอหนูรอเรือจุดเป็นตัวย่อนะคะ ต่อไปคำว่าโรงเรียนค่ะ ใช้ตัวย่อเป็นรอเรือจุดรอเรือจุดนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าเมื่อก่อนนะคะเราจะย่อคำว่าโรงเรียนนะคะ เป็นรอเรือจุดรอเรือจุดนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ราชบัณฑิตยสถานได้เปลี่ยนแล้วนะคะ ให้มาเป็นอักษรย่อเป็นรอเรือรอเรือจุดนะคะ แต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นรอเรือรอเรือจุดเนี่ย ก็ไปซ้ำกับอักษรย่อของคำว่าโรงแรม ซึ่งใช้อักษรย่อเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ควรเวลาเราอ่านเราก็ต้องพิจารณาให้ดีนะคะ ว่าคำแวดล้อมหรือบริบทเรื่องราวมันกล่าวถึงอะไร เราจะได้เข้าใจได้ถูกต้องว่า รอเรือรอเรือจุดที่เขากล่าวถึงนั้นเป็นคำว่าโรงเรียน หรือความหมายว่าเป็นโรงแรมนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเพื่อจะได้เข้าใจความหมาย ฉะนั้นสำหรับหลักเกณฑ์ในการเขียนอักษรย่อนะคะ ข้อที่1 teacher อธิบายไปแล้ว ฉะนั้นเหลือข้อที่ 2 3 4 5 teacher จะอธิบายใน EP ที่ 2 โอเคนะคะ ฉะนั้นเจอกันใน EP ที่ 2 นะคะ See you again in EP 2 Goodbye ค่ะ.